เรากินอาหารเหนือรสชาติแม่ที่เป็นยังไงเราก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยเขาได้ทานในสิ่งที่เราได้ทานบ้าง แล้วอาหารที่เราทำเนี่ยเราก็ค่อนข้างใส่ใจจะเน้นที่คุณภาพความสะอาดการบริการก็รสชาติความอร่อยเนี่ยอิ่มท้องแล้วก็ม่วนใจกลับไป ขายตั้งแต่รุ่นแม่อาหารเหนือของเราเนี่ยจะเน้นพืชผักสมุนไพรเป็นหลักคือรักษาสุขภาพจริงๆก็อย่างหลักๆก็คือจะเป็นชุดออเดิร์ฟเมืองแล้วก็จะเป็นคั่วเห็ดถอบอันนี้จะขายดีมากในภาคอื่นจะไม่มีนะคะจะมีแค่ในภาคเหนือ เวลาที่ลูกค้าเขามาที่ร้านค่ะแล้วก็หาไม่เจอจะมีปัญหาตรงที่แบบลูกค้าโทรมาถามทางเราอธิบายให้เขาไปเขาจะไม่เข้าใจเส้นทางเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีลูกค้าที่เขามาทานข้าวที่ร้านเขาก็มาปักหมุดให้แต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นความคลาดเคลื่อนของถนนแล้วก็จะโทรบอกว่าร้านอยู่ตรงไหนตั้งแต่ที่เราได้ใช้ Google My Business ก็รู้สึกว่าการที่ลูกค้าจะมาหาเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตรงแล้วเราสามารถใส่ข้อมูลแผนที่ข้อมูลร้านค้าเบอร์โทรศัพท์ลูกค้าก็สามารถ search ข้อมูลได้เลยก็คือเขาก็มาได้แม่นยำมากขึ้นปักหมุดหน้าร้านบน Google My Business กับ SCB ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะสะดวกสบายมากเลยค่ะ
ปักหมุดแล้วรวย ผลง่ายขายดี ทำง่ายทำฟรี ได้ทันทีที่ธนาคารไทยพาณิชย์ ทุกสาขาทั่วประเทศ